น้องนุกขอบคุณที่ได้ไปรับรางวัลในวันนี้เนาะทุกคนแล้วใดๆคือน้องไม่ลืมที่จะขอบคุณปาย อันนี้น้องพูดจริงนะทุกคน ถ้าไม่มีนุกก็ไม่มีปาย ถ้าไม่มีปายก็ไม่มีนุก ถ้าไม่มี FC ก็ไม่มีนุกปาย บุ๋มถึงบอกว่าคนเพลงดังอ่ะมันมีเยอะแยะ แต่ทำไมไม่มีงาน ก็เพราะไม่มี FC ก็เพราะไม่มี เขามีแต่แฟนเพลงเขาไม่มี FC อะไรอย่างเงี้ย มันโยงกันไปได้หมดอ่ะ มันไปได้หมดอ่ะทุกคน น้องไม่มีเพลงดังทำไมน้องมีงานตลอดได้รับรางวัลด้วยอ่ะ จริงไหม เพราะมี FC คอยสนับสนุน เพราะมี FC คอยผลักดัน มีคนชม FC น้องน่ารักอย่างเงี้ย มันน่ารัก แล้วใดๆโยงอีกแล้วบุ๋ม พี่ป๊อปลงคลิปทุกคน เขาลงคลิป คอหากัน ยิ้มแก้มแตกดูอาการธนดลจ้าแล้วดูอาการพี่ป๊อปก่อนงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งพี่ป๊อปอ่ะ เนี่ยจะไม่ให้เราโยงอ่ะ ห้ามคนใกล้ตัวเขาก่อน เนาะห้ามคนใกล้ตัวเขาก่อน จะไม่ให้เราโยง ประเด็นคือธนดลบอกให้เขาโอนเงินให้คืออะไร เงินหมดเหรอลูก เงินหมดหรือยังไง เข้าเซเว่นไม่ได้ เงินไม่มี หรือยังไงลูก พี่ป๊อปยังบอกทำไมดูไปแล้วยิ้มไปอ่ะ อารมณ์เดียวกันกับพวกเราเลย การเดียวกัน เวลานุกปายอยู่ด้วยกัน เราก็จะดูไปยิ้มไปแบบนี้อารมณ์เดียวกันเลย เนี่ย ห้ามคนใกล้ตัวเขาก่อน ไม่ให้ชง ไม่ให้อะไรแบบนี้ จะมาก่อนที่จะมาห้าม FC อะเนาะ ก่อนที่จะไปห้ามคนอื่น ที่อย่างนี้แอคปั่นไม่โยงเนาะ
คุณโกสู้ๆนะ ฝากสัก5 โลได้ไหม เอาโอเคครับพี่ๆครับเดี๋ยวผม เล่นเวทต่อสักหน่อยแล้วก็กลับบ้านครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสำหรับรางวัล ก็ได้มาจาก หนึ่งคือต้องขอบคุณตัวเอง ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงได้มาจากสิ่งที่ตัวเองไม่ย่อท้อไม่ยอม และก็สู้ จนถึงฝั่งฝัน และที่จะขอบคุณอีก ก็คือขอบคุณปายๆครับ ถ้าผมไม่มีปายผมก็ไม่ถึงมาถึงวันนี้แน่นอน ปายก็คือก้าวแรก ที่ทำให้ทุกคนรู้จัก และสุดท้ายขอบคุณพี่ๆ FC ครับแฟนคลับทุกท่าน ถ้าไม่มี FC แฟนคลับนุกปายก็ไม่สามารถที่จะเดินต่อได้ นะครับทุกคนล้วนแล้วแต่ คือ ผู้อยู่เบื้องหลังที่แท้ทรูเลยล่ะ ผู้อยู่เบื้องหลังที่แท้จริง เป็นผู้สนับสนุนน้องๆ 4-5 ปีมา ขอบคุณจากใจครับพี่ๆครับ รักทุกคนนะอยู่ด้วยกันไปนานๆ วันนี้ที่ผมพูดข้างบนนะมันอาจจะพูดเรียบเรียงอาจจะไม่ค่อยได้ผม ไม่ได้มีสคริปต์ ผมพูดออกมาจากใจ จริงๆผมอยากจะพูดเยอะกว่านั้นพูดแบบ เยอะๆนานๆอยากจะขอบคุณทุกคนแต่ว่า มันก็เป็นงานกลัวมันจะนานเกินไป แต่พูดทุกครั้ง จำไว้ว่านุกเป็นคนที่พูด ออกจากใจทุกครั้งไม่มีสคริปต์ไม่มีการวางเรียงสคริปต์อะไรใดๆมันก็เลยอาจจะวางคำพูดยากนิดหน่อยแต่ถ้าฟังและใช้ใจลึกๆฟัง มันออกจากใจนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ รางวัลนี้คือของนุกและของทุกคนครับ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ครับ ออกกำลังกายต่ออีกสักนิดนึง แล้วก็ไปรับประทานอาหารแล้วก็ เอา ไอโอนขึ้นหลังน้ำก็ได้เด้อเลขบัญชีกับหูอยู่ไหม